คาดเข็มขัดให้แน่นนะคะเพื่อนที่รัก เพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้ในวันนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณและมุมมองต่อโลกไปตลอดกาล จนถึงตอนนี้ โลกยังไม่เคยมีหลักฐานข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ เพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้า ความเกี่ยวข้องของพระองค์กับทุกสรรพสิ่ง ซึ่งหลังจากนั้น การปฏิเสธการมีอยู่ของพระองค์จะเป็นเพียงการดื้อดึง หลายคนคงเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่าจำนวนฟีโบนักชี ซึ่งยังถูกเรียกอีกว่าตัวเลขของพระเจ้า ทำไมหรือ เพราะว่าทุกสิ่งทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ล้วนเกี่ยวข้องกับตัวเลขนี้ โครงสร้างของเปลือกหอยทาก สัดส่วนร่างกายมนุษย์ การเติบโตของดอกทานตะวัน โครงสร้างของรวงผึ้ง และดวงตาของผึ้ง ลวดลายของดอกไม้ พืช ต้นไม้ รูปทรงก้นหอยของกาแล็กซี่ ทุกอย่างยืมแบบแผนสัดส่วนและขนาดมาจากจำนวนฟีโบนักชี แน่นอนว่ามนุษย์เองก็ใช้ตัวเลขนี้อย่างแพร่หลาย เช่น สถาปัตยกรรม จิตรกรรม การจัดวางภาพ แม้แต่โลโก้ Apple ที่โด่งดัง เมื่อใช้สิ่งที่ซับซ้อนที่หยิบยืมมาจากธรรมชาติ เรามักไม่คิดถึงความจริงของที่มา และเหตุแห่งการปรากฏของมัน เรามักโยนให้กับความบังเอิญหรือความเชื่อของวิวัฒนาการที่งมงาย แต่เป็นเช่นนั้นจริงหรือ แล้วตัวเลขลึกลับนี้คืออะไร ฟีจำนวนฟีโบนักชีหรือตัวเลขของพระเจ้า และมันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับพระเจ้า มันเกี่ยวข้องโดยตรงที่สุด ขอชวนคุณดำดิ่งสู่ร่างกายของเรา สู่หัวใจของเซลล์ ไปยังหอสมุดเกลียวแห่งชีวิตที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอ เป็นที่ทราบกันว่า ดี เอ็น เอ คือเกลียวคู่ที่ขดแน่น ประกอบด้วยตัวอักษรสี่ตัว A T C G พูดแบบคร่าวๆก็คือ มันคือรหัสฐานสี่ ที่โปรแกรมชีวิตของเราถูกเขียนไว้ตั้งแต่โครงสร้างร่างกาย สีดวงตา ไปจนถึงอุปนิสัยและความชอบด้านอาหาร แค่คิดว่าภายในเรามีหอสมุดอันมหึมา ก็ชวนให้นึกถึง ปัญญาบางอย่างที่ได้เขียนรหัสอัศจรรย์นี้ เราเข้าไปในถ้ำแล้วพบอักขระโบราณ หรือภาพวาดสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เราจะไม่มีวันคิดว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ปริมาณข้อมูลอันมหาศาลจนมีขนาดเทียบเคียงกับหอสมุดขนาดใหญ่ และข้อมูลทั้งหมดนั้นถูกรวมไว้ในเซลล์เล็กจิ๋วในตัวคุณมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านล้านเซลล์ นอกจากตัวอักษรระดับโมเลกุลที่ประกอบเป็นรหัส ดี เอ็น เอ แล้ว ระหว่างเส้นเกลียวคู่ทั้งสองยังมีสะพานที่ยึดโยงด้านตรงข้ามของเกลียว หากไม่มีสะพานยึดเหล่านี้ ดี เอ็น เอ ก็จะแตกออกหรือระเบิด กล่าวคือหากปราศจากสิ่งนี้ชีวิตจะเป็นไปไม่ได้ ฉันจะมาเล่าเกี่ยวกับงานวิจัยที่เริ่มทำไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ฉันมุ่งเน้นศึกษาโมเลกุลทางชีววิทยาแขนงที่เรียกว่าอนุชีววิทยา ฉันทำงานด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนของสถาบันไวส์แมนวันละสิบชั่วโมงตลอด สี่ ปี ฉันดูโมเลกุลของเนื้อเยื่อที่ได้จากมนุษย์ หนูขาว หนู และลิง และศึกษา ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนิวเคลียสของทุกเซลล์ ดี เอ็น เอ คืออะไร มันคือคอยสองเส้นที่พันเข้าหากัน กล้องอิเล็กตรอนมีโปรแกรมที่สื่อสาร ฉันถามโปรแกรมว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคอยแยกจากกัน โปรแกรมตอบว่าคุณจะระเบิด เราทราบว่าความเจ็บป่วยจำนวนมากเกิดจากการระเบิดของเซลล์ ฉันจึงถามอีกว่าในสภาพปกติทางสรีรวิทยาควรมีอะไรเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้คอยระเบิด โปรแกรมตอบว่าจะต้องมีสะพานเป็นระยะ เชื่อมคอยทั้งสองไว้ นั่นแหละคือสะพานที่ยึดคอยให้ติดกันและไม่ให้มันระเบิด ดังนั้นเซลล์จึงดำรงอยู่ได้ แล้วฉันก็ถามคำถามว่าสะพานนั้นอยู่ตรงไหน คอมพิวเตอร์นับจำนวนกรดอะมิโนและบอกฉันว่า ทุกๆสิบกรดอะมิโนจะมีสะพานหนึ่ง จากนั้นอีกห้า จากนั้นอีกหกและห้า คุณรู้ไหม นี่หมายถึงอะไร สิบ ห้า หก ห้า นั่นคือรูปแบบสะพานที่ให้ชีวิตแก่ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ แล้วเกี่ยวอะไรกับฟีโบนัชชี คำตอบอยู่ที่ช่วงหางระหว่างสะพานเหล่านี้ เราได้ลำดับ สิบ ห้า หก ห้า เรามาที่พระเจ้าแหล่งกำเนิดของคริสตศาสนา พระคัมภีร์ไบเบิล ตอนแรกหนังสือห้าเล่มแรกถูกเขียนเป็นภาษาฮิบรู เรียกว่าโทรา ลักษณะเด่นของอักษรฮิบรูคือแต่ละตัวมีค่าตัวเลข กล่าวคือทุกตัวอักษรแทนจำนวนหนึ่งหนึ่ง และลองดูว่า ถ้าเรานำค่าตัวเลขของสะพาน ดี เอ็น เอ สิบ ห้า หก ห้า มาแทนด้วยตัวอักษรที่สอดคล้องกับตัวเลขเหล่านี้ เราจะได้ดังต่อไปนี้ สิบ เท่ากับยุคหรือโยธ ห้า เท่ากับเฮ หก เท่ากับวาฟ และ ห้า เท่ากับเฮ ซึ่งอ่านว่ายาเว นามสำคัญของพระเจ้า นามสำคัญของพระเจ้าซึ่งตามพระบัญญัติข้อที่สาม ไม่ควรเอ่ยพระนามโดยเปล่าประโยชน์ประหนึ่งว่าพระเจ้าได้ลงพระนามไว้ในตัวเรา แต่แล้วเกี่ยวอะไรกับจำนวนฟีโบนัชชี สัดส่วนทองคำ อัตราส่วนด้านในรูปเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสัดส่วนนี้เองที่อวัยวะของมนุษย์ถูกจัดวางไว้ตามนั้นเพื่อให้ได้จำนวนฟีโบนัชชี ก็เพียง หกสิบสอง หาร สามสิบแปด ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เช่นเดียวกับอนุกรมฟีโบนัชชี หากนำตัวถัดไปหารด้วยตัวก่อนหน้า ก็จะได้ หนึ่งจุดหกหนึ่งห้า อัตราส่วน สี่สิบเก้า หากใคร่ครวญก็จะเห็นว่า ฟี เท่ากับ หนึ่งจุดหก คือจำนวนแห่งพลัง ตัวอย่างเช่นสถาปนิก และวิศวกรที่ก่อสร้างอาคารใหญ่ จำนวนสัดส่วนโดยอาศัยสัดส่วนทองคำของฟีโบนัชชี เพราะสัดส่วนนี้รับประกันความมั่นคงแข็งแรงและเหมาะสมที่สุดของโครงสร้าง ดังนั้นเมื่อวิทยาศาสตร์ ค้นพบลำดับเชิงตัวเลขของสะพานใน ดี เอ็น เอ ความคิดที่ว่าสะพานเหล่านี้ต้องสัมพันธ์กับจำนวนของฟีโบนัชชีบางประการ มันคือโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบ แล้วพระเจ้าก็ทำให้ฉันฉุกคิดสิ่งหนึ่ง กลับไปที่พระนามของพระเจ้า ยาเวห์ และค่าตัวเลข สิบห้า หก ห้า หากเรามองมันเป็นจำนวนธรรมชาติ แล้วใช้หลักสัดส่วนทองคำแยกมันออก คุณแยกออกเป็นสองส่วน แล้วจากนั้นหาร คุณคิดว่าเราจะได้อะไร หนึ่งจุดหกหนึ่ง น่าประหลาดใจในพระนามของพระเจ้า มีจำนวนแห่งพลัง จำนวนของฟีโบนักชีไม่ใช่จำนวนของฟีโบนักชี แต่เป็นจำนวนของพระเจ้า แน่นอนมีคนบอกว่านี่เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่ช้าก่อน เพราะในทุกหนังสือหรือภาพยนตร์ย่อมมีจุดหักเหกลางเรื่อง ในพระคัมภีร์ จุดหักเหคือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน แท้จริงแล้ว ใจความของพระคัมภีร์หากสรุปได้ในสามประโยคคือ พระเจ้าลงมาในโลกและทรงสิ้นพระชนม์แทนมนุษยชาติ ชดใช้ตามพระบัญญัติของพระองค์เองที่พิพากษาให้เราตาย กฎของพระเจ้าไม่อาจจะยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงได้ และกฎนั้นกล่าวว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แล้วใครเล่าที่ไม่เคยทำบาปเพื่อจะข้ามกฎนั้น เพื่อช่วยมนุษย์ผู้ตรากฎต้องสิ้นพระชนเอง พระเยซูคริสต์จึงเสด็จมาและสิ้นพระชนแทนเรา และณเวลานี้ความเชื่อในพระคริสต์เครื่องบูชาของพระเจ้า พร้อมทั้งการสำนึกผิดอย่างจริงใจปลดปล่อยเราจากบาปและจากความตาย ฉันไม่เคยรู้จักพระเจ้าองค์ใดที่ยอมสิ้นพระชนเพื่อสิ่งที่สร้างมา และยังกบฏต่อพระองค์ นั่นจึงเป็นเหตุให้ฉันรักพระเจ้าและเชื่ออย่างจริงใจ แล้วทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ฉันใคร่ครวญอยู่นานว่าค่าตัวเลขของพระนาม สิบ ห้า หก ห้า มีความเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์หรือไม่ ฉันพบว่า ถ้าเราวาดเส้นจากจุดกึ่งกลางออกไปสี่ทิศตามค่าดังกล่าวเช่น สิบ เซนติเมตร ห้า เซนติเมตร หก เซนติเมตร และ ห้า เซนติเมตร เราจะได้กางเขน ยิ่งกว่านั้น ถ้าเราบวกรวมตามทิศเช่น ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ และ สิบ บวกหก เท่ากับ สิบหก จากนั้น สิบหก หารด้วย สิบ คุณคิดว่าเราจะได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดหก และกางเขน และนี่คือกุญแจสำคัญของการค้นพบนี้ ยังมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกหลายข้อ ในพระคัมภีร์ปฐมกาล เราพบขนาดของเรือนาวาที่โนอาห์สร้างก่อนน้ำท่วม ซึ่งพระเจ้าประทานขนาดให้ คือยาว สามร้อย ศอก กว้าง ห้าสิบ ศอก สูง สามสิบ ศอก นักวิทยาศาสตร์เห็นว่านี่คือสัดส่วนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับความแข็งแรงและการลอยน้ำของเรือ โดยคำนึงว่าเรือลำนี้มีขนาดเท่ากับไททานิกแต่สร้างด้วยไม้ เอาละตัวเลขของพระเจ้า สิบ ห้า หก ห้า ด้วยการคำนวณอย่างง่ายๆจากตัวเลขนี้ เราได้ขนาดของนาวา สิบคูณหกคูณห้า เท่ากับ สามร้อย สิบคูณห้า เท่ากับ ห้าสิบ และ ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ อีกครั้ง ขนาดที่สมบูรณ์แบบของนาวาถูกบรรจุอยู่ในตัวเลขแห่งพระนาม เพราะพระเจ้าคือนาวาของเรา และพระคัมภีร์คือพระวาทะของพระองค์ อีกอย่าง เลโอนาร์โดแห่งปีซา หรือที่เรารู้จักว่าฟิโบนัชชี ผู้ค้นพบอนุกรมทองคำและจำนวนฟี อยู่ในคริสตศตวรรษที่ สิบ แต่พระคัมภีร์ซึ่งเขียนก่อนหน้านั้นอย่างน้อย สิบ ศตวรรษกลับอุดมด้วยสัดส่วนทองคำนี้ นี่คือตัวอย่างบางส่วน นาวาของโนอาห์ที่กล่าวถึงกว้าง ห้าสิบ ศอก สูง สามสิบ ศอก ห้าสิบ หารด้วย สามสิบ เท่ากับ หนึ่งจุดหก หีบพันธสัญญาที่บรรจุอยู่ในแผ่นศิลาจารึก สิบ ประการ กว้าง สองจุดสอง ศอก สูง หนึ่งจุดห้า ศอก ส องจุดสอง หารด้วย หนึ่งจุดห้า เท่ากับ หนึ่งจุดหก สังเกตนี่ว่ายังไม่ใช่อนุกรมฟีโบนักชีด้วยซ้ำ ขันทองสำริดแท่นบูชาที่กษัตริย์ซาโลมอนทำเพื่อพระวิหารกว้าง ห้า ศอกสูง สาม ศอก ห้า หาร สาม เท่ากับ หนึ่งจุดหก และนี่เป็นเพียงตัวอย่างที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ ดังนั้นหากพระคัมภีร์เป็นเพียงนิทานตำนาน แล้วทำไมต้องฝังสัดส่วนทองคำไว้ด้วย ทั้งที่เพิ่งถูกค้นพบอย่างเป็นทางการราว หนึ่งพันสามร้อย ปีให้หลัง กล่าวโดยผ่านๆ คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ราว สองพัน ข้อ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จแล้ว และพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ คุณเพียงแต่ไม่เคยสนใจ ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จแล้ว อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เป็นจริงหรือ ตอนสุดท้ายของคำพยากรณ์กล่าวถึงอำนาจโลกบางอย่าง ที่จะผสานอำนาจศาสนาและคนทั่วไปเข้าด้วยกัน แล้วกดขี่คนทั้งปวง และทุกคนจะเดือดร้อนยิ่งนัก ตำแหน่งนี้มีผู้ท้าชิงอย่างน้อยสองราย อำนาจเบื้องหลังที่มุ่งสถาปนาระเบียบโลกใหม่ที่มุ่งสิ่งเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็จบสิ้น ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นในรุ่นเรา แต่พระเจ้าทรงเชิญให้เราร่วมมือ พระองค์ทรงเชิญให้เราเข้าลี้ภัยในนาวาของพระองค์ คือพระบุตร พระเยซูคริสต์ คุณเคยคิดถึงเรื่องนี้หรือไม่ ท้ายที่สุดเพื่อนที่รัก ฉันอยากสรุปว่าพระเจ้ามีจริง จะเชื่อหรือไม่ พระองค์ทรงเชื่อในตัวคุณ แน่นอนหากคุณเริ่มแสวงหาพระองค์ก็ยังไม่สาย แต่มีความท้าทายอย่างหนึ่งในโลก มีนิกาย ราว สี่หมื่น นิกาย เฉพาะคริสเตียน แต่มีพระเจ้าองค์เดียว และความจริงมีหนึ่งเดียว เราควรเชื่อใคร โดยทั่วไปโลกมีสองความเห็นความเห็นของมนุษย์และของพระเจ้า อย่าเชื่อใครทั้งนั้น จงเชื่อพระคัมภีร์ เพราะนั่นคือพระวจนะของพระเจ้า ในนั้นมีคำตอบทุกข้อ สอดคล้องกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ทั้งหมด ยกเว้นทฤษฎีวิวัฒนาการ และในพระคัมภีร์ยังมีคำบรรยายสั้นๆของผู้ที่ติดตามที่แท้จริงของพระผู้สร้าง บันทึกไว้ในวิวรณ์ สิบสอง ข้อ สิบเจ็ด และ สิบสี่ สิบสอง คือผู้ที่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและมีความเชื่อในพระเยซู และแน่นอนความรักง่ายๆเพียงเท่านี้ น่าเศร้าที่สุดใน สี่หมื่น กว่านิกายมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รักษาพระบัญญัติสิบประการอย่างครบถ้วน พระองค์ทรงประสงค์ให้เราฟังพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ การปฏิรูปของมาร์ตินลูเทอร์เริ่มต้นด้วยการชำระความจริงให้พ้นจากนิทานของมนุษย์และความเชื่อที่งมงาย ซึ่งในศาสนาสมัยใหม่ก็มีมากมาย ถึงเวลาที่เราจะปฏิรูปสิ่งที่เราเชื่อแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะคิดจริงจังและค้นหาพระเจ้าเที่ยงแท้ ขอให้ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าได้พบกับพระองค์ สวัสดีค่ะเพื่อนที่รักทุกท่านดิฉันตาล
สวัสดีครับ และผมเม้ง
ท่านทราบไหมคะว่าชีวิตของท่านนั้นมีค่ายิ่ง พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงมีพระประสงค์ในชีวิตของท่าน และพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเยี่ยมยอดในชีวิตของท่าน
หากวันนี้ท่านมีปัญหาใดๆที่มนุษย์ไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้ แต่ยังมีพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และโลกสามารถช่วยเหลือท่านได้ในทุกสิ่ง พระเจ้าทรงเข้าใจและทรงรู้ทุกอย่าง
หากท่านมีความประสงค์ต้องการอยากที่จะให้เราอธิษฐานเผื่อท่าน ไม่ว่าหัวข้อใดๆก็ตาม ท่านสามารถส่งข้อความคำอธิษฐานเหล่านั้น ผ่านทางช่องทางไลน์และทาง Telegram เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะอธิษฐานเผื่อท่านค่ะ
หากท่านสนใจที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าเพิ่มเติม เพื่อเรียนรู้จากพระเจ้าและรู้ความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ ท่านสามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลา
เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะพบกับท่าน เราจะเดินไปพร้อมๆกันและศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าไปด้วยกัน วันนี้ขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ